สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับครับครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเนาะแนวทางจาก ปู่ ยูกูแก้วล่ะครับ ปู่กูแก้วนะครับเนาะ แนวทางของเพิ่นครับ แนวทางของเพิ่นก็ดีมาตลอดครับ เข้ามาตลอดเลยเนาะครับเนาะครับสำหรับปู่กูแก้วครับ ครับแนวทางงามๆของเพิ่นเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี นะครับเด้อครับเป็นตัวเลขเลข เลขล็อกเลขธูปเพิ่นล่ะครับ ครับเลขธูปเลขนิมิตเพิ่นครับ ครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาครับทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะ ครับทางโทรศัพท์ตรงงามๆล่ะครับ เลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวล่ะครับสองสามตัวครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อทางช่องเสียงยาพาเลาะ YouTube ครับ ครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะครับ ก็มายังมาต้อนมาฝากนะครับ ฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับก็อยู่ในวัดในว่าเพิ่นล่ะครับบ่ได้ไปเอาเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นกำลังสร้างหอระฆังอยู่ครับ เกือบสิแล้วแล้วครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพิ่นว่าครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ ครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ สำหรับตัวเลขของปู่กูแก้วเนาะครับเนาะครับ ครับตัวเลขของเพิ่นครับงามๆหน่อยๆครับ บนล่างครับ บนล่างครับสำหรับเลขปู่กูแก้วครับ เอาไปจับไปบายบ้างครับ ปู่กูแก้วครับ ก็ได้ไปเอาน้ำเพิ่นเรื่อยอยู่ครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ก็บ่ค่อยได้ไปเอาแล้วครับเนาะ ครับ ก็ขอเป็นตัวเลขนำเพิ่นมาครับทางโทรศัพท์นำเพิ่น โทรไปขอครับโทรไปขอนะครับเนาะครับวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวา ครับหกหกนะครับ เนาะครับเนาะ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเด้อ ครับ สำหรับเลขปู่ กูแก้วครับ เลขของเพิ่นสิมาบน วิ่งบนครับ วิ่งบนเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้มากกะ สามกับหนึ่งนะครับ สามกับหนึ่งเลขวิ่งเพิ่นนะครับ เลขวิ่งปูครับ สามกับหนึ่งครับ สามกับหนึ่งนะครับเนาะครับ งวดวันที่หนึ่งเหรอครับ งวดวันที่หนึ่งครับ วิ่งบนครับ สามกับหนึ่งนะครับเด้อครับเอาไปลูดไปจับเบิ้งครับ สามกับหนึ่งครับ จับคู่ครับ จับคู่มีอยู่สองคู่ครับ มีอยู่สองคู่ครับ สามหนึ่ง สามหนึ่ง กับเก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่งเนาะครับ สามหนึ่ง แค่นี้ครับ ล่างครับเรียกล่างเพิ่นครับ ล่าง เพิ่นในศูนย์ตัวเดียวครับ ศูนย์ครับมาศูนย์ตัวเดียวเนาะครับเนาะครับ จับคู่มีอยู่สามคู่ครับมีอยู่สามคู่นะครับเด้อครับศูนย์ จับคู่สามศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ เด็กเพิ่นมาในลักษณะนี้ครับ ครับล่าง บนครับ เพิ่นก็บ่ได้โกมมาดอกครับว่าเพิ่นเน้นตัวใดครับแต่ว่าเพิ่นมักตัวนี้ครับ เพิ่นว่าสามหนึ่งครับ ล่างรูดศูนย์เลยครับ ล่างรูดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์สามครับ ครับเพิ่นก็ให้มาเลขกันนะครับ เลขกันของเพิ่นครับ กันเนาะครับเนาะครับ เลขกันของปูก็มีสามเก้า สามเก้า สี่หนึ่ง สามเก้าสี่หนึ่งนะครับเนาะ ครับ กันครับสำหรับกันเลขกัน เลขกันปูกับสามเก้ากับสี่หนึ่งครับ มันจับมาให้อีกกับคู่หนึ่งกับหางหนึ่งกับ เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวเม็ดเดียว หนึ่ง สาม เก้าครับเลขสามตัวเพิ่นนะครับเด้อ เม็ดเดียวตัวเดียว หางเดียวครับ หนึ่งสามเก้าครับสำหรับปูกูแก้วครับ หวดวันที่หนึ่งเหรอครับวันที่หนึ่งธันวาคมครับเด้อ ครับเอาไปจับไปบายเบิ้งครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านครับ เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อครับ วิ่งบน สามกับหนึ่งครับ จับคู่สามหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งครับ มีสองคู่เนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขล่างกับศูนย์ตัวเดียวครับ ให้มาศูนย์ตัวเดียวเนาะครับเนาะครับครับจับคู่มาให้กับศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งครับ งามครับเลขปูกู้แก้วนะครับเด้อ ครับ ทางส่องเสียงยาพาเลาะ ครับ ขอฝากขอฟังไว้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อครับ ส่องเสียงยาเนาะครับเนาะ เสียงยา พาเลาะ ครับ ครับเอาไป เอาไปลองเบิ้งครับลอตเตอรี่หาเบิ้งครับ สำหรับเลข ปูกูแก้วครับเลขปูกูแก้วครับเพิ่นก็สิมาลักษณะนี้แหละครับ ครับล่างเพิ่นให้ศูนย์จับมาก็จับคู่กับศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง หรือจะศูนย์ศูนย์ไปจังซี่ก็ได้ครับ สำหรับเลขปูกูแก้วครับแนวทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เป็นเลข สูตรเลขคำนวณของเพิ่น เพิ่นขายมางามอยู่ครับ งามทุกงวดแหละครับสำหรับปู กูแก้วครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดจักตัว ข้างบนก็สองคู่ ล่างสามคู่ครับ ศูนย์หนึ่งเด้อครับเด้อครับ ว่าศูนย์หนึ่งงาม มางามเนาะครับเนาะครับ อีกศูนย์หนึ่งครับ เพิ่นว่าเอาไปจับไปบายเบิ้งครับ สำหรับหาลอตเตอรี่เบิ้งครับครับเพื่อมีเนาะครับเนาะครับ หาเบิ้ง ครับมันก็เหลืออีกหลายมืออยู่นะครับ ก็เลขสิออกเนาะครับเนาะครับ ปูกูแก้วนะครับเด้อครับปูกูแก้ว ทางอำเภอกูแก้วนะครับเป็นอำเภอครับ อำเภอกูแก้วครับ ตะกี้ขึ้นหนองหานแล้วครับ สมือนี้มันก็ขึ้นเป็นอำเภออำเภอกูแก้วครับ ครับเลขกันของเพิ่นก็งามอยู่ครับสี่หนึ่ง ครับสามเก้าครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งครับ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ ก็เอาไปจับไปบายเบิ้งครับสำหรับเลขปูกูแก้ว ครับทางช่องก็ ผมมีอย่างไรล่ะครับ ครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเด้อครับขอให้สุขโศกมันมัน สำหรับของปูกูแก้วครับ เลขก็บ่หลายตัวครับ ครับมักสามกับหนึ่งก็จัดไปเลยครับ สำหรับเลขเนาะครับเนาะครับเป็นเพียงตัวเลขครับ ครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาของปู่กูแก้วมาตอนมาฝากนะครับเด้อครับ ครับ ขอให้ เอฟ ซี สุขมันหมานสุขผู้สุขคนล่ะครับสำหรับลาวพัฒนามือแลงนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับ ใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ กดติดตามน้องครับเพื่อสิบ่ได้ผ่านแนวทางเนาะครับเนาะ ครับแนวทางงามๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับเด้อครับ พอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ